ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหมอแกนโพเพทัสนะครับ ผมเป็นหมอดูพลังจิต หมอดูตาทิพย์นะครับ คุณผู้ชมสามารถนัดเวลาดูดวงกับผมได้ที่ Line @POPATAS 2021นะครับ มีคำว่า at นะครับ ก็ 25 นาที 4 คำถามสำหรับคนที่อยากจะรู้ชะตาชีวิตตัวเอง ให้ผมเป็นคนหลับตาดูแล้วเห็นอนาคต เพื่อหาวิธีการป้องกัน วิธีการแก้ไขสำหรับชีวิตเราทั้งชีวิต อย่าคิดคนเดียวครับ แต่ถ้าเรายังไม่รู้จักรายการผม หรือว่าเพิ่งจะเข้ามาก็ฟังรายการผม แล้วก็ดูความแม่นยำว่าผมจะเป็นคนคนหนึ่งเป็นที่ปรึกษากับการเปลี่ยนชะตาชีวิตคุณผู้ชมหรือเปล่า ที่สำคัญที่สุดผมเป็นหมอดูนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังการชม แล้วคุณผู้ชมก็จะเชื่อได้ว่าเราจะมีเขาเรียกว่าหนทางที่ 2 3 Plan A Plan B Plan C ที่จะใช้ในการกู้วิกฤตชะตาชีวิตของเราทั้งการเงิน การงานความรักสุขภาพทุกอย่างเพื่อที่หาทางป้องกันและการแก้ไข ชีวิตคนเราถูกลิขิตด้วยพรหมลิขิตนะครับ แต่เราไม่รู้ว่าชะตาชีวิตเราจะเป็นอย่างไร เราก็ปฏิบัติตนไปตามกระแสของสังคม อยากมีอยากได้ อยากสำเร็จ อยากได้ความชมเชยสรรเสริญเยินยอ อยากเป็นที่รักของคนในสังคม คนในครอบครัว หรือคนใกล้ชิด ทั้งหมดแล้วมันเป็นแค่สิ่งเขาเรียกว่าภาพลวงตา เราเชื่อว่ามันคือเรื่องจริง แต่จริงๆมันคือภาพลวงตา ชีวิตของคนเราเกิดมาเพราะเราสร้างภาพลวงตากัน สร้างความเชื่อ สร้างความสำเร็จ สร้างทุกอย่างแล้วเราเชื่อว่าสิ่งนั้นคือต้นแบบของความสำเร็จหรือความล้มเหลว แต่จริงๆเรากำลังหลงไปอยู่ในวังวนของภาพลวงตา วันหนึ่งถ้าเราดึงตัวเองออกมาจากจุดศูนย์กลางของความเขาเรียกว่าความไม่มีอยู่จริง เหมือนที่ผมพูดว่าคนเรามีทรัพย์เสื่อมทรัพย์ มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ ทุกอย่างมันเป็นภาพลวงตา มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาหนึ่ง หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยในหลายๆคนทั้งชีวิต แต่อย่าลืมว่าทุกอย่างมันถูกสร้างขึ้นมาให้เราเชื่อให้เราหลงไปกับมัน บางคนก็หลงไปกับมันจนไม่สามารถดึงตัวเองออกมา แล้วก็เชื่อว่าจะต้องเป็นสิ่งนั้น จะเอาชนะสิ่งที่มันเหนือธรรมชาติอะแต่เรายังไม่มีอะไรที่บอกได้ว่าเราอยู่และใช้ชีวิตได้เหนือธรรมชาติจริงๆ เหมือนที่ผมพูดว่าผมเป็นมนุษย์ต่างดาว แล้วก็มนุษย์โลก ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่ามนุษย์โลก ก็อยากจะมีทุกอย่าง แล้วก็ทานอาหาร3มื้อ4มื้อ บางคนก็ทาน5มื้อนะครับ บางคนก็อยากจะซื้อเสื้อผ้า อยากได้ทุกๆอย่าง ถ้ามีเงินก็จะซื้อให้มันหมดแหละ อยากได้ทุกอย่างที่ปรารถนา นั่นคือมนุษย์โลก มีความเกลียด ความหลง ความอิจฉาริษยา ความอยากได้ อยากมี อยากเด่น อยากดัง นั่นคือมนุษย์โลก แต่ถ้าคุณผู้ชมเป็นมนุษย์ต่างดาวที่ไม่ใช่เป็นมนุษย์ที่มีความรู้สึกนึกคิดแบบคนบนโลกล่ะ เราคือมนุษย์ต่างดาว มนุษย์ที่มีความเจริญแล้วด้านจิตวิญญาณ เราคิดแต่เรื่องสวยงาม ฟังเรื่องสวยงาม ดูเรื่องสวยงาม สัมผัสเรื่องสวยงาม เพียงแค่นี้เราก็จะไม่ดำเนินชีวิตแบบมนุษย์โลก ทานอาหารมื้อเดียวเหมือนผมนะครับ คนหลายคนยังเป็นมนุษย์โลกทั่วไป บอกว่าถ้าไม่ได้กินจะหิวโหย จะเป็นกรดไหลย้อน จะเป็นโรคกระเพาะ หรืออาจจะไม่มีแรงไปทำงาน ลองดูว่าถ้าเราเนี่ยออกตัวเองมาจากสิ่งลวงตาอย่างเงี้ย ภาพลวงตาทั้งหมดเนี่ย จริงๆมันไม่ได้มีความจำเป็นในชีวิต เหมือนเราอยากจะได้บ้านสักหลัง อยากจะเหมือนคนนู้น อยากจะบ้านที่มีราคาแพง แต่ถ้าเราเป็นมนุษย์ต่างดาวที่มีความคิดที่เจริญแล้ว คำว่าเจริญไม่ได้หมายถึงความรู้ ไปไกลนะ แต่เจริญแล้วด้านจิตวิญญาณ คือเราพอแล้วอ่ะ เราประมาณตนแล้ว เพราะว่าเราจะไม่เป็นมนุษย์ทั่วไปแล้วอ่ะ เราจะอยู่ความเป็นเหนือความเป็นมนุษย์ เขาเรียกว่ามนุษย์โลก เราก็จะรู้ว่า จริงๆเราไม่มีอะไรที่จำเป็นเลย เราสร้างความจำเป็นนั้นเกิดขึ้น เพราะเราสร้างเงื่อนไขไงครับ ฉะนั้นถ้าเราทานอาหารมื้อเดียวได้ แล้วเรามีเสื้อผ้าไม่เกิน5ตัว กางเกงถุงเท้าไม่เกิน5คู่ กางเกงใน5ตัว กางเกงเสื้อผ้ากางเกง อย่างผมมีกางเกงแค่2ตัว กางเกงขาสั้น3ตัวก็5ตัว ถุงเท้า5คู่ กางเกงใน4ตัว แค่นี้แหละ ผมก็ใช้ชีวิตเป็นปกติ แล้วถ้าคุณผู้ชมทานอาหารมื้อเดียวด้วยอีก คุณผู้ชมจะไม่ใช่เป็นมนุษย์โลกที่มีแต่ความอยากจะได้ เพราะว่ามันเหลือเฟือไง นี่เป็นความเชื่อของมนุษย์ต่างดาวนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ผมแค่แนะเฉยๆว่าคำว่ามนุษย์ต่างดาวคือ เป็นคนที่ เหนือความเป็นคน คนส่วนใหญ่ก็ยังหลงอยู่ในภาพลวงตาที่ผมบอก อยากได้มันทุกอย่าง อยากมีมันหมดทุกอย่าง ไม่ได้ดังใจก็โกรธโมโห แต่ถ้าเป็นมนุษย์ต่างดาวที่ไม่ได้เป็นบนโลกใบนี้เอาจิตของเราก็พอ จิตที่เราเหนือธรรมชาติ เพราะเรารู้ว่าธรรมชาติเป็นสิ่งสวยงาม แต่เราไม่ได้ไปขวนขวายและเอามันจนมันทำให้เกิดเป็นผลและเป็นพิษต่อชีวิต หรือเป็นภัยต่อชีวิต ถ้าเราอยู่อย่างประมาณก็ จบไวอิ่มไวชีวิตก็ยิ้มได้มีความสุข ไม่ต้องทุกข์ทรมานว่าจะหิวข้าว มีคนทุกข์เรื่องหิวข้าวนะ หรือถ้าเราแบบอยากจะได้บ้านสักหลังที่ผมพูด แต่ถ้าเราไม่ประมาณเลย เราอยากจะได้เราก็จะกู้เราอยากจะยืมเราอยากจะไปผ่อน แล้วเราก็เกิดทุกข์ ทุกข์เพราะเราสร้างมันขึ้นมา วันนี้ถ้าเราพอประมาณตน บอกไว้เลยว่ามันจะเหลือทุกอย่าง มันไม่มีบอกว่ามันจะไม่พอแล้วมันเหลือ เหลือเฟือครับ อาหารทานมื้อเดียว ต่อวันกินได้3วัน3มื้อ 3มื้อของเราแค่1วันกลายเป็น3วัน นี่แหละจะเหลือเฟือไหม แล้วถ้าเรากิน3วันได้วันละมื้อ ทรัพยากรของเครื่องใช้ก็จะลดการใช้ วัตถุดิบทุกอย่างมันก็จะเหลือเฟือแต่ทั้งหมดแล้ว มนุษย์โลกก็คือมนุษย์โลก ผมแค่เชิญชวนคุณผู้ชม มาเป็นมนุษย์ต่างดาวแบบผมนะครับ ไม่มีความจำเป็นใดๆทั้งสิ้นอยู่อย่างประมาณตนแล้วก็มีความสุข ถ้าเราคิดได้ บอกไว้เลยว่า เราจะไม่มีปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจที่แย่ หรือวิกฤตเศรษฐกิจ หรือว่าเราจะไม่มีความทุกข์ว่าจะไม่มีเงินในกระเป๋า เราจะไม่มีความทุกข์ว่าจะต้องจ่ายดอกวันนี้รายวันเท่าไหร่ หยุดได้ ลองทานอาหารมื้อเดียวจะมีเงินเหลือเก็บ 72,000 บาทต่อปีครับ เพราะว่ามื้อเดียว2มื้อไม่ได้กินมันจะกลายเป็นเงินเก็บ แล้วถ้าคุณผู้ชมซื้อเสื้อผ้าแบบผม กางเกงในถุงเท้าอย่างละ5หรือ4 ถึง 5ตัว เสื้อผ้าก็แค่5ตัวกางเกงก็3ตัวก็ได้ ใช้ไปเลย3เดือน6เดือน คุณผู้ชมเห็นไหมผมใส่เสื้อตัวนี้มา2ปีกว่าแล้วนะ ปีหน้า3ปีแล้วครับ ไม่เห็นเก่าเลย เสื้อผ้าให้ใหม่แค่ไหนถ้าเราทำตัวสกปรกเหม็น หรือจิตใจเราหน้าตาเหี้ยมโหด มีแต่ความอิจฉาริษยาจะให้ใส่เสื้อผ้าสวยแค่ไหน ก็ไม่มีใครอยากมองหรอกครับ คนอยากมองสิ่งสวยงามอยากมองคนที่ยิ้มใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสไม่ได้ใบหน้าที่แบบมีแต่อมทุกข์ ที่สำคัญที่สุดถ้าใครเชื่อก็ลองทำดูนะครับแต่ถ้าไม่เชื่อก็ใช้ชีวิตเป็นปกติ ที่ตัวเองเป็นอยู่แล้วก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับ รายการนี้เป็นแค่ทางเลือกแล้วก็เป็นวิธีหนึ่งที่ผมดำเนินชีวิตนะครับ